อัปเดตข่าวบันเทิงกับเรา2คนนะครับ เรื่องแรกครับ อันนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันเลยฮะเพราะว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า 34 ปีครับ และล่าสุดเขามีแฟชั่นเซ็ตเป็นแฟชั่นเซ็ตที่ผมบอกเลยว่า
ค่ะ
ขนาดผมเห็นแล้วผมยัง โอ้โหคุณ นี่ฮะพี่แอนสิเรียมครับ นี
นี่คุณผู้ชมค่ะเชื่อหรือไม่ว่านี่คือผู้หญิงที่อยู่ในวัย
่แฟชั่นเซ็ต โอ้โห
50 กะรัตนะคะ โอ้โห
ว้าว
ความเซ็กซี่ของเธอบอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆ นี่เป็นแฟชั่นเซ็ตนะคะ ที่พี่แอนเนี่ยบอกกับช่างว่าอยากจะได้ feel แฟชั่นแบบว่ายุค 80 อะไรแบบนี้ แนวย้อนยุคทั้งมีความ art แสงสีแล้วก็
โอ้โหชุดนี้แบบ
mood and tone เก่าๆหน่อยเป็นแบบสไตล์ที่พี่แอนเขาชอบ
ใช่ซึ่งต้องบอกเลยว่าพอเป็นแฟชั่นยุค 80 นะฮะและการแต่งหน้าหน้าผมและความเสียต้องใช้คำนี้ความเสียดูชุดนี้สิครับโอ้โห แบบ
เซ็กซี่มากอ่ะ
แซ่บเวอร์อะอย่างเงี้ยแบบเหมือนอยู่ในแบบโรงแรมแบบแล้วก็แบบเป็นโรงแรมไม้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดูสิฮะ
mood จะแบบว่าได้อารมณ์หน่อยนะคะ ซึ่งพี่แอนเนี่ยบอกเลยว่าตั้งใจทำโปรเจกต์นี้นะคะ เพื่อให้กับแฟนคลับนั่นเอง คนรักแอนโดยเฉพาะเลยนะคะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ค่ะ ที่ IG Sirium Official นะคะ หรือว่า add ไลน์ไปเลยก็ได้ค่ะ ที่ Line @กิน by สิเรียมนั่นเอง
ใช่แล้วครับนี่เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแซ่บเรื่องแรกของพี่แอนแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าล่าสุดแอบได้ยินครับว่าพี่แอนสิเรียมของเราได้ผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่แล้วครับนี่แหละครับไม่ใช่ใครเลยครับข้างๆลูกสาวสุดน่ารักน้องนนนี่ก็เลยเข้ามาดูแลให้กับคุณแม่แหละครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะติดต่องานของพี่แอนสิเรียมก็ติดต่อผ่านนนนี้ได้นะจ๊ะ
ซึ่งงานนี้นะคะพอได้ลูกสาวมาดูแลคิวงานเนี่ยพี่แอนจะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังความรู้สึกของพี่แอนกันสักหน่อยค่ะ
ภูมิใจนะคะ รู้สึกว่าลูกก็โตขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีความรับผิดชอบ ก็ในระหว่างที่เป็นผู้จัดการแอนเขาก็แบบทำงานอย่างอื่นเสริมไปด้วย แล้วก็รับงานให้แอน แล้วก็ดูบัญชีให้ก็สบายใจ <laughs> อย่าหนีเที่ยวบ่อยนะจ๊ะอย่าหนีเที่ยวบ่อยนะจ๊ะ <laughs> แอนก็ให้กำลังใจลูก แล้วลูกก็จะแบบเห็นใจว่าแม่ก็ทำงานหนัก ก็ เคี่ยวค่ะเอาแม่ยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกองเขารอรีบๆไปเถอะ <laughs> บางทีเราก็จะแบบแม่ๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะเอื่อยๆเฉยๆสำหรับแอนการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งสามีแล้วก็ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่เราทำให้เราแบบ รู้สึกสดชื่นในทุกๆวัน แล้วก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นเห็นใจกันมากขึ้นค่ะ
นี่ก็ได้ผู้จัดการคนใหม่ แต่เป็นคนใกล้ตัวที่รู้ใจมากเลยทีเดียวอย่างลูกสาวน้องนนนี่นะคะเอาเป็นว่าใครจะติดต่องานที่แม่แอนสิเรียมเนี่ยก็ติดต่อได้ที่น้องนนนี่เลย
ฮะ ใช่
บอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาเลย
ครับ
การที่คนเราจะอยู่ในวงการมาเป็นตัวแม่ในวงการมา30
ครับ
กว่าปีอะ
ผมว่านะคนที่จะเคียงคู่นะฮะกับพี่แอนสิเรียมได้ก็ต้องเป็นพี่แหม่มแคทริยาแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าพี่แอนสิเรียมเนี่ยเขามีหลากหลายบทบาทคุณ
ค่ะ
นางเอก นางร้าย แม่นางร้ายโอ้คือรวมทุกอย่างเลยแล้วยังคงเสียยังคงแซ่บแบบเนี้ยอยู่ไปอีกนานๆครับพี่แอนครับรอติดตามผลงานจริงๆครับ
อืม ใช่เป็นดาวค้างฟ้าไปแล้วแหละก็เอาเป็น้ว่ามีงานอะไรติดต่อน้องนนนี่ได้เลยนะจ๊ะมาขยับมาที่หนุ่มติสคนนี้บ้างดีกว่านั่นก็คือแน็กชาลีถ้าพูดถึงแน็กชาลีแล้วเนี่ยนึกถึงอะไร
โอ โอ้โห เจ้าพ่อยูทูบเบอร์
เจ้าพ่อยูทูบเบอร์ความฮา
เลี้ยงสัตว์
สัตว์สิงสารสัตว์ทั้งหลายดูเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนเขาหมดแล้วทำคลิปอะไรออกมาแต่ละคลิปดูดิ
ครับ น่ารัก
มีธรรมดาที่ไหนอ่ะแล้วก็จะชวนหลานชายเนี่ยมาทำอะไรแปลกๆฮาๆแบบนี้บอกเลยว่าตอนนี้กลายเป็นเจ้าพ่อโฆษณารีวิวต่างๆนี่งานเขาแน่นมากเลยนะ
ครับ แต่ผมว่าหลานเขาอาเธอร์นี่น่าจะชอบนะเพราะว่าเหมือนมีเพื่อนมีพี่มีอาเป็นวัยเดียวกันน่ะได้เล่นด้วยกันแบบนี้นะแต่คุณน้าก็เป็นคนแบบน่ารักครับคุณครับแต่บอกเลยครับว่าเห็นเขาอารมณ์ฮาแบบนี้ตลกตลกแบบนี้คิดอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์แบบครีเอทีฟแบบนี้แต่จริงๆเขาก็มีเรื่องให้ทุกข์ใจเหมือนกันนะ
ชอบ
ล่าสุดเขาเจอทีมข่าววันบันเทิงของเราครับเขาปรึกษาเขาบอกว่าเฮ้ยเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่งโดนโกงเองนะคุณ
ค่ะ
โดนโกงเงินไปเนี่ยจากผู้รับเหมาที่มาต่อเติมบ้านให้เขาเนี่ยแหละแล้วก็แบบเชิดไม่รับผิดชอบงานแค่นั้นยังไม่พอค่าตัวในการจ้างงานในวงการบันเทิงก็ถูกโกงอีกครับ โอ้งานนี้ไม่รู้ว่าเฮ้ยแน็กจะตลกออกหรือเปล่าเอาไปฟังความรู้สึกแน็กกันครับ
ถ้าเป็นคนอื่นใช่ไหมอาจจะแบบว่าพอแบบโดนโกงทั้งทำบ้านทั้งอะไรพวกนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีแรงกระตือรือร้นแล้วแบบทำงานต่อแต่ของผมพอเราโดนทั้งโกงทั้งหนังทั้งงานใช่ไหมทั้งแบบว่าทำบ้านอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าขี้เกียจทำอะไรไปหมดเลยมันเป็นความคิดที่ผิดมากเลยนะแล้วแบบตอนหลังก็มาเสียดายว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่รีบทำงานอะไรเงี้ยก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่เป็นล้านนั่นแหละผมว่าปีนี้ก็เป็นแบบคนใกล้ตัวแล้วก็เตือนหน่อยเพราะว่าปีที่ผมทำงานเยอะผมคุยเองทุกงานจริงๆใช่ไหมแทบไม่ได้ตังค์เนี่ยส่วนใหญ่บางทีจะเป็นอีเวนต์บางทีมันต้องลงกี่วันกี่วันถึงจะได้เงินใช่ไหมพอผ่านมาเราก็ลืมแล้วเพราะเราทำหลายอย่างอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มานั่งนึกทีหลังว่าแบบเอ๊ะถ้าที่ไหนเราแบบลองทักถามเขาถ้าเขาดีเขาก็ตอบเรานะแล้วก็แบบบอกว่าแบบเฮ้ยยังไม่ได้จ่ายอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
จริงๆเนอะคนเราทำงานอ่ะมันก็คือหนึ่งใช่ความสุขในการทำงานแต่เงินมันก็อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมันก็ทำงานมันก็ต้อง
ครับ อืม ใช่ ใช่มันก็ต้องอยู่ได้ด้วยเงินด้วยแหละ
มันก็ต้องมีอินคัมกลับมาด้วยเพราะฉะนั้น
ไม่แต่ผมเข้าใจแน็กเขานะคือไม่ใช่ว่าเขาเป็นดาราหรือเป็นอะไรนะทุกอาชีพไม่ควรไปโกงเขาเพราะว่าเขาหาเงินมาด้วยความยากลำบากคุณนะเราก็ควรจะต้องแบบว่าดิวอะไรกันไว้ก็ไปทำตามหน้าที่ของเราดีกว่า
ใช่ ใช่ผิดศีลด้วยนะผิดศีลนะอย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs> อย่าขึ้นเจ๊อย่าขึ้น
เราจะไปโกงอะไรใครแบบนี้ไม่ได้
เจ๊ อย่าเพิ่งขึ้นเจ๊ใจเย็น
เรียกร้องความยุติธรรมให้กับทุกคนนะคะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 ด้วยเป็นเรื่องเงินเงินทองทองอะไรแบบนี้เป็นใครใครก็เครียดเป็นธรรมดานะคะ
ครับ
มาต่อกันที่นางเอกสาวคนนี้มั่งดีกว่านางเอกสาวคนเก่งของช่องวัน31ของเรานั่นเองสาวเฟิร์นนพจิรานะคะได้เดินตามรอยทำความฝันได้สำเร็จกับการเป็นนักแสดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่นเป็นนางเอกละครที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่เป็นประจำเนี่ยนะคะรู้ไหมว่าเธอมีอีกหนึ่งความฝันนะที่เธออยากจะเป็นนั่นก็คือการเป็นดีเจ
ครับ คืออะไรอ่ะ เอาเหรอ
และล่าสุดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้ รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่คนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย คือคุณอ้อมพิยดาค่ะ ให้เธอเนี่ยได้มีโอกาสไปจัดรายการวิทยุเป็นครั้งแรกนะคะดีเจของคลื่น Flex 104.5 ที่คลื่นนี้เขาจะเรียกดีเจว่าเป็น FJ
เป็น FJ อย่าง DJ ก็ Disc Jockey อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า Flex Jockey อะไรอย่างงี้
อะไรแบบนั้นก็ได้รับโอกาสในการจัดครั้งแรกเลยนะคะ ทางทีมวันบันเทิงเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศ ตอนที่สาวเฟิร์นเนี่ยกำลังจัดรายการมาให้แฟนๆได้ชมกันด้วย นี่แหละ ก็มี
แฟนๆ
แฟนคลับไปให้กำลังใจอยู่ข้างๆด้วยนะคะ แต่ว่าลีลาการจัดของเธอดูมืออาชีพไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แต่ว่าลึกๆข้างในแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกเนอะเจ้าตัวเขาจะตื่นเต้นไหมรู้สึกยังไงบ้างไปฟังสาวเฟิร์นกันหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มีโอกาสมาเป็น FJ ของ Flex Station นะคะ แต่ก็ยอมรับตรงๆว่าตื่นเต้นพอสมควร เพราะว่าคือมันก็มีวิธีในการแบบว่าดำเนินรายการอะเนาะ เราเลือกที่จะแบบเปิดไมค์สดๆด้วยตั้งแต่ไมค์แรกของเราเลย อยากลองของว่าอย่างนี้ได้ไหมอยากลองอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าบางทีอะคนเรามันนึกในหัวแล้วว่าจะพูดอะไรอะแล้วบางทีปากมันไม่ไปตามหัวอะไรอย่างเงี้ย เรากลัวว่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า เพราะว่าคือสำหรับไมค์แรกเราก็ท่องมาเลยนะว่าแบบเราอยากจะพูดอะไรจะยังไง แล้วก็จับเวลาว่ามันไม่ควรเกินประมาณกี่วิกี่วิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สติต้องมีมากๆจริง ๆ วันนี้ยังถือว่าชิลๆค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่เนื่องจากว่าตอนเนี้ยสำหรับเดือนเนี้ยค่ะ จะเป็นช่วงที่แนะนำคลื่นแนะนำ FJ ใหม่ๆ ทุกคนในแต่ละวันจันทร์ถึงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเฟิร์นก็จะอยู่ในช่วงของวันเสาร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง4โมงเย็นก็จะเน้นเปิดเพลง แล้วก็มีพูดคุยแนะนำตัวนิดหน่อย
สุดยอดครับ
เนี่ยต้องฝากเนื้อฝากตัวดีเจน้องใหม่นะคะดีเจ่รุ่นพี่
ใช ต้องบอกงี้
มีอะไรจะบอกบ้าง
ผมว่าเป็นดีเจที่สวยหน้าตาดีจริงๆครับแต่ว่าพี่อ้อมครับน้องอาจจะอยากจัดคู่ น้องอาจจะอยากจัดคู่
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวนี้ขายงานได้แบบนี้เลยเหรอ
เอากันตรงๆตรงนี้แหละครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับพี่อ้อม
ฝากกับพี่อ้อมพิยดาหน่อยถ้าดูอยู่
สวัสดีครับพี่อ้อมพิยดาครับ
<laughs> ดีเจเขาไม่ต้องเห็นลีลา
ช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมงเสาร์อาทิตย์คิวเฟิร์นอาจจะเจอกันได้นะครับ
นี่ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ แต่ที่ฝากแน่ๆแหละก็คือ FJ เฟิร์นนพจิรานะคะ ทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ จนถึง4โมงเย็นที่ Flex 104.5 นะจ๊ะ
ใช่ครับ
คุณพ่อเปิ้ลนาครแล้วก็แม่จูนกษมานะคะล่าสุดค่ะ
ฮะ
ความภาคภูมิใจของเขาเห็นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะ น้องออก้าซนมาก ครอบครัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นครอบครัวหรรษานะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ เป็นภาพน้องออก้าเขาเอาเงิน มาเรียกว่ามันนับ
นับเนี่ ย
มีเห็นไหมมีหลากหลายแบงค์มากเลยนะคะตั้งแต่แบงค์ร้อยแบงค์50แบงค์500ไปจนถึงแบงค์พันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเขาเอง
ใช่ เนี่ยต้องบอก ใช่ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ถูกถ่ายโดยคุณพ่อเปิ้ลนะฮะคุณพ่อเปิ้ลเนี่ยได้อธิบายครับว่าน้องเนี่ยทำงานเก็บหอมรอมริบนะเรื่องของเงินเนี่ยมันเลยมีหลากหลายแบงค์ที่เขาหาไม่ได้ตัวเองแล้วเอาออกมานับวันนี้เพื่อที่จะไปซื้อโทรศัพท์ที่น้องเขาอยากได้
เออ
ถือว่าเป็น เงินก้อนแรกในชีวิตของน้องที่น้องเนี่ยเก็บมาแล้วก็ไปซื้อของที่อยากได้ด้วยตัวเองมันเลยเป็นความภาคภูมิใจของคุณคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ
อืม
ที่สอนลูกออกมาแล้วก็ให้ลูกเนี่ยรู้คุณค่าของเงินนะครับอยากได้อะไรเนี่ยก็ต้องรู้จักเก็บออมเพื่อซื้อด้วยตัวเองเอาไปฟังบทสัมภาษณ์สักนิดนึงครับ
อืม
ต้อง
เป็นกฎของเราต่อจากนี้
ทำงานแลกเงิน
อยากได้อะไรทำงานแลกเงินทำงานแลกเงินเขาก็กวาดใบไม้ก็ได้100อ่ะล้างจานก็ได้200อาบน้ำเต่าก็ได้300คือมันก็มีราคาของมันอยู่นะ
เลี้ยงน้องอ่ะให้อ่ะทำงานอ่ะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ทำความดีก็ได้แล้ว
อืม
ถ่ายรายการได้1,000ได้เยอะหน่อยเขาก็เก็บของเขามาเรื่อยๆหลายเดือนแล้วนะเขาเก็บจนความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว
จะได้ละจะได้ซื้อละจริงๆมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวจูนก็ไม่เขินกับการทำกินไม่เขินกับการหาเงินเพราะฉะนั้นมันก็ถูกแล้วนี่ที่เราจะสอนลูกเราต่อก็ให้เขารู้ว่าค่าของเงินมันยังไงแล้วเขาจะได้ไม่อายเวลาตอนโตด้วยแล้วมันเป็นวัยที่เขาต้องรับรู้ได้ละว่าการใช้เงินแต่ละบาทมันเป็นยังไงเขาก็จะได้เห็นด้วยว่าคุณค่าของเงินที่เรามาทำงานอย่างออก้าไม่ใช่ให้สอนแค่เรื่องนี้นะคะวันไหนที่เขาไม่ได้มีเรียนหรืออะไรเขาจะมาอยู่ออฟฟิศแล้วก็ให้เห็นว่าพ่อแม่ทำงานยังไง
พ่อแม่ประชุม
ชีวิตจริงๆของพ่อแม่ก็จะได้เงินค่าเทอมพวกเธอเนี่ยฉันทำอะไรบ้างก็ให้เขาเห็นมันจะปลูกฝังค่ะเหมือนจูนจะปลูกฝังตั้งแต่เด็ก
โอ้ฮะ
โห เนอะมันก็น่าภูมิใจจริงๆอ่ะ
น่ารักผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วการที่เราจะมีลูกสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องยากแต่ว่าจะเลี้ยงเขาให้โตมาเป็นคนในสังคมที่ดีเนี่ยก็ยิ่งยากเข้าไปอีกและนี่ถือว่าเป็นหนึ่งการสอนลูกของบ้านของพี่เปิ้ล
อืม
ที่มันดีมากๆแล้วบ้านผมก็สอนแบบนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ใช่คุณแม่ก็อยากได้อะไรก็ต้องให้ทำงานแลก
เออ
นะครับส่วนถ้าเกิดอยากได้อะไรเนี่ยขออะไรคุณแม่ผมไม่เคยปฏิเสธเลย
เหรอ
สัญญาหมดว่าเดี๋ยวจะซื้อให้
เราซื้อให้ไหม
แต่เมื่อไหร่ไม่รู้
<laughs> ก็รอไปก่อนแต่สุดท้ายค่ะผู้ชายคนนี้ก็สามารถเก็บเงินซื้อของของเขาเองจะได้ปรบมือให้
แค่นั้นแหละ ฮะ เตยปูมาซะดีเลยแหมน่าภาคภูมิใจจริงๆฮะใครที่มีลูกนะครับอยากจะเอาเทคนิคแบบนี้ของพ่อเปิ้ลเนี่ยกับแม่จูนเนี่ยไปเลี้ยงลูกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
เออ ใช่แล้วค่ะ